ฟังในรัฐบาล มีเสียงจากชาวบ้าน พวกเราทำมางงงกงก แต่ปัญหายังซ้ำซาก ถนนเป็นหลุม น้ำท่วมยังไม่มีแก้ บอกว่าจะเปลี่ยน แต่สุดท้ายมันเดิมแย่ๆ ภาษีที่เก็บไป ช่วยเอามาใช้อย่างโปร่งใส อย่าปล่อยให้ข่าวโกงกินมันลอยมาทุกสาย เราไม่ได้ขออะไรมาก แค่ความเท่าเทียม คอยทำงานจริง ไม่ใช่เพียงแค่ทำที ชาวบ้านร้องจากใจ โปรดฟังเราบ้าง ช่วยทำงานให้ดี อย่าเพียงแค่สร้างภาพลวง ไม่ต้องพูดให้สวย ถ้าทำไม่ได้ เราขอแค่คำสัญญาที่ไม่กลายเป็นลมไป ค่าแรงขั้นต่ำยังคงต่ำ ความฝันก็ไกล ข้าวของขึ้นราคาแล้วใครจะเข้าใจ เด็กก็ต้องลาออกเพราะเรียนไม่ไหว คนแก่ลำบาก เงินเบี้ยยังชีพแทบไม่พอใช้ เราไม่ใช่เครื่องมือแค่ตอนหาเสียง อย่าหายไปเมื่อได้อำนาจ หวังว่าคงไม่เพียง นี่คือเสียงสะท้อนจากรากหญ้าสู่บนฟ้า ทำเพื่อประชาชนเถิด อย่าทำเพื่อตำแหน่งมา ชาวบ้านร้องจากใจ โปรดฟังเราบ้าง ช่วยทำงานให้ดี อย่าเพียงแค่สร้างภาพลวง ไม่ต้องพูดให้สวย ถ้าทำไม่ได้ เราขอแค่คำสัญญาที่ไม่กลายเป็นลมไป ค่าแรงขั้นต่ำยังคงต่ำ ความฝันก็ไกล ข้าวของขึ้นราคาแล้วใครจะเข้าใจ เด็กต้องลาออกเพราะเรียนไม่ไหว คนแก่ลำบาก เงินเบี้ยยังชีพแทบไม่พอใช้ เราไม่ใช่เครื่องมือแค่ตอนหาเสียง อย่าหายไปเมื่อได้อำนาจ หวังว่าคงไม่เพียง นี่คือเสียงสะท้อนจากรากหญ้าสู่บนฟ้า ทำเพื่อประชาชนเถอะ อย่าทำเพื่อตำแหน่งมา ชาวบ้านร้องจากใจ โปรดฟังเราบ้าง ช่วยทำงานให้ดี อย่าเพียงแค่สร้างภาพลวง ไม่ต้องพูดให้สวย ถ้าทำไม่ได้ เราขอแค่คำสัญญาที่ไม่กลายเป็นลมไป เราไม่ได้อยากกดดัน แค่อยากให้ฟัง เราทุกคนลำบากแต่ยังเชื่อในพลัง ท่านอยู่ข้างบนอย่าลืมมองลงล่าง เพราะที่นี่คือรากฐานที่แบกรับทุกทาง เงินภาษีที่เราให้คือหวังในอนาคต ช่วยให้มันไม่สูญเปล่า ให้มันเดินไปต่อหมด ชาวบ้านไม่ได้โกรธ แค่ต้องการการเปลี่ยนแปลง อย่าปล่อยความหวังนี้ต้องดับเหมือนแสง ชาวบ้านร้องจากใจ โปรดฟังเราบ้าง ช่วยทำงานให้ดี อย่าเพียงแค่สร้างภาพลวง ไม่ต้องพูดให้สวย ถ้าทำไม่ได้ เราขอแค่คำสัญญาที่ไม่กลายเป็นลมไป นี่คือเสียงจากรากหญ้าขอส่งไปถึงฟ้า หวังว่ารัฐบาลจะฟังไม่ปล่อยผ่านเวลา เราคือคนตัวเล็กที่สร้างเศรษฐกิจนี้โปรดช่วยเราทีทำงานให้เต็ม ชาวบ้านร้องจากใจเราฟังเราบ้างช่วยทำงานให้ดีแค่สร้างภาพลักษณ์ไม่ต้องพูดให้สวยถ้าทำไม่ได้เราขอแค่คำสัญญาที่ไม่กลายเป็นลมไป
หูฟังระดับเทพ และโปร YouTube Premium กดลิงก์สินค้าได้เลย